ครับผมก็อยากจะฝากภาพยนตร์ Achilles Curse นะครับเป็นภาพยนตร์สืบสวนแฟนตาซีนะครับ
เป็นการสืบสวนที่เหมือนเราสร้างอีกโลกขึ้นมาครับผมแล้วก็พล็อตของเรื่องเนี่ยมันคือการที่สมบัติของตระกูลวานิลาหายไปครับมันเป็นสมบัติต้องสาปที่เหมือนยังไม่มีใครแบบสามารถรู้ได้ว่ามันมีคำสาปหรือไม่มี
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์แนวใหม่ที่เมืองไทยยังไม่ค่อยมีใครทำเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแนวที่น่าสนใจจนแบบคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเราทุกคนลุ้นนะคะ
ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง Achilles Curse นะคะ ไว้กับชาว Major Cineplex ไว้ด้วยนะคะ
Achilles Curse กับสมบัติต้องคำสาป สิบสอง กันยายนนี้นะครับ ที่ Major Cineplex ครับ
อยากให้ทุกคนมาตามหาสมบัติไปด้วยกันนะคะ
ที่องค์กรทำแบบนั้นกับยูอะอาจจะเพราะรู้ก็ได้นะ ว่ายูมาจากตระกูลที่มีพลังแห่งการมองเห็น